คนใดก็ตามเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด ไม่มีใครดีไม่มีใครเลว ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่เกิดมาตามกรรม การที่บุคคลนั้นที่เราบอกว่าเขาเลว เขาก็ไม่ได้อยากเลวหรอกครับ แต่เพราะว่าอกุศลกรรมมันดลจิตดลใจให้เขาสร้างกรรมแบบนั้นเขาจึงเป็นแบบนั้น เขาจึงชั่วแบบนั้นเขาจึงทำร้ายบุคคลอื่นแบบนั้น แต่บัดนี้เรารู้แล้วว่าการที่เราไหลไปตามกรรมแบบนั้นจะทำให้เรากลับมาเกิดอีก เราจึงเห็นคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธองค์ มาตรัสสอนเราว่าหยุดเสียลูกหยุดไหลตามอกุศลกรรมแบบนี้ ให้หยุดด้วยสติ หยุดด้วยสมาธิ หยุดด้วยศีล หยุดด้วยปัญญาของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงแบบนี้ตลอดทั้งสาย จิตใจของเราจะไม่ยึดในขันธ์ทั้งห้านี้ว่ามันเป็นเราหรือไม่ใช่เราเราจะหมดสงสัยซึ่งขันธ์ห้านี้ น้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านะครับ ที่เป็นพระผู้มีพระคุณที่สุด ที่เราได้เกิดมาบนโลกนี้เราได้เจอพระองค์ พระธรรมของพระองค์ พระอริยสงฆ์คือลูกๆของพระองค์ที่เป็นพระขีณาสพคือพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ และกราบขอบพระคุณบิดามารดาในชาติปัจจุบันของเราและทุกๆชาติที่เคยประคับประคองเรามา ถ้าไม่มีท่าน เราก็คงไม่มีวันนี้ ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เลย น้อมระลึกถึงคุณของท่านนะครับ ค่อยๆกราบท่านอีกสักสามครั้งนะครับด้วยใจของเรา ด้วยการเห็นทุกข์เห็นโทษจากการเกิดของเรา ชัดเจนแจ่มใส